วันนี้ไปลองรถนะแจ่มแลมจุงเบยหรือแจ่ม เอ แซด ซี วัยรุ่นเขาเรียกกันเดี๋ยววันนี้ดูที่ว่าผมจะทำได้ไหม หรือว่าแข่งแจ่มจะขับดีกว่า ทำไม่ได้จ้างผม แม่งเอาไอ้สัตว์แม่งเอา
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเด็กๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำหรือง่ายๆไปตามพ่อมาดูด้วยบอกเลยบันเทิงแน่นอน
สวัสดีวัยรุ่น ปอนเองปอนไงปอนคนเดิม กลับมาอีกแล้ววันนี้จะพาวัยรุ่นไปของห้ากันเผอิญเจ้าของรถปิดสนามซ้อมเวละฝนตกเฉย แล้วที่นู่นฝนไม่ตกหรอไปเรากำลังจะไปคลองห้ากันวันนี้ไปลองรถนะแจ่มแลมจุงเบยหรือแจ่ม เอ แซด ซี วัยรุ่นเขาเรียกกันแจ๊สเคเทอร์โบพันม้าบอกตรงๆนะ แจ่มโม้ชิบเป่งเลยตอนโทรมาคุยอะเรื่องแรงม้าเดี๋ยวไปดูดิว่าพันหนึ่งร้อยแรงม้าจะวิ่งเท่าไหร่
อะไรนะ
กด sub ให้กูด้วย โอ้ยถึงสนามแล้วหลับไปสองตื่นแล้วแจ่มมันไม่มาเลยอะเข็มขัดต้องมา
เดี๋ยวก่อนนี่อะไร
อะไร
นี่อะไร
นี่เรารองเท้าแข่งผม
แบบนี้เลย
เออ
มันกระชับ
เจ้าของจะเอาเลขแปดคิดว่าได้ปะดูสลิปก่อน นี่เดี๋ยววันนี้พามาดูอีกคันเมื่อกี้ขับแจ๊สเคเทอร์โบไปแล้ว มาดู แอล สิบห้า รุ่น หมูกัดกัน เจ็ดแปดร้อยม้ากันหมด รุ่นนี้ดูเดือดอยู่แม่งเอาไอ้สัตว์แม่งเอา จากเมื่อวานคลิปเมื่อวานเราไปสนามคลองห้าไปซ้อมรถแจ๊สพันม้าของน้าแจมมา วันนี้โดนสายด่วนจาก เอ แซด ซี อีกแล้วครับท่าน พันห้าร้อย เทอร์โบจะได้ขับหรือไม่ได้ขับก็อยู่ที่วันนี้เพราะจริงๆแล้วน้าแจมเป็นคนขับอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้ขับแต่แจมงองแงแจมงองแงตลอดขับยากหน่อยก็งองแงแล้วคือยังไงต้องขับอะไรไปขับ Taycan ไหมที่แบบแรงเลยแรงง่ายเหยียบคันเร่งแล้วไปอย่างเดียวเอางั้นไหม เดี๋ยววันนี้ดูสิว่าให้ผมขับเลขสิบจะเห็นไหม ผมจะทำได้ไหม หรือว่าแข่มแจมจะขับดีกว่า เรียกแจมอย่างเดียวไม่โกรธนะในคลิปเรียกแจมแต่ต่อหน้าเรียกนาแจมให้เกียรติผมให้เกียรติผมให้เกียรติผมเจอผมเจอหน้าผมยกมือไหว้ตลอดไอ้ที่เรียกแจมเฉยๆเนี่ยไม่ใช่ปีนเกลียวไม่ใช่อะไรนะเอาฮานิดนึงอ่ะให้คนดูเขามีอะไรนี่หน่อยใครๆก็เรียกนะใครๆก็เรียกนะเคยเห็นใครเรียกแจมมา เดี๋ยวพาไปชมที่คลองห้าไป ยากเหมือนกันนะเว้ยไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย เอาให้เอาให้ถึงที่
หลอกหลอกหลอก หลอกก่อน หลอกหลอกให้ตายใจ สิบเก้าไป เดี๋ยวปอนไม่งเอาไปร้อยไอ้เหี้ย
กูจะมาโม้หน่อยแม่งหนีกูทั้งนั้นอะ ฮะ ไปไหนอะ ลองรถเหรอ หนีไปไหนอะ อ่า <laughs> กูจะขิงซะหน่อยแม่งเอ้ยแจมขับยังไงอะวะนี่ถามโบยแจมขับไม่ได้เรื่องใช่ไหมมือแจมไม่ถึงเนี่ยอะไรนะอะไรนะ
ขับเก่งสุดยอด
พี่หรือนะแจม
นะแจ่มนะแจ่ม
แจมขับไม่ได้ได้ไงวะฮะ เปิดให้ดูไม่มีอะไรเลย ก็พันห้าเทอร์โบ ก็ไปสิบจุดเจ็ดแล้วนะเป็นไงเมื่อกี้นี่ขับให้ดูแล้ว อ่าว่าไง
กันเลด
ฮะ
เนี่ยถึงเวลาแล้วก็ไปตัดที่กูด่าออก เดี๋ยวปอนไม่งเอาไปร้อยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ได้ไม่ตัดเดี๋ยวลงเลยเดี๋ยวลงเต็มเลยเอาว่ามา
แม่ง เมื่อกี้แบบเอานิ้วก้อยสะกิดเกียร์ แต่อ่อยเดี๋ยวแม่งก็ตกใจไงเดี๋ยวตัวขี่แม่งยังไม่มีงานทำ
เออ อ่า
เออต่อไปกูทำไงวะ
อันนี้เปิดโอกาสให้ด่าเต็มที่อ่ะ
อ่ะแค่นี้แหละระดับกูไม่เป็นอยู่แล้วกูก็รู้ว่าแจ่มสุภาพ
เหรอแต่จากที่ไลฟ์สดมาที่ดูมาตลอดโอ้โหชุดใหญ่เลย
อีน่า
ดูสลิปเลยขอดูขอดูสลิปเลยนี่เป็นไง สิบจุดเจ็ดนะจ๊ะ หกสิบเป็นไงหนึ่งจุดเก้า ได้อีกปะคิดว่าได้อีกปะ
แจ่มเคยขับ หนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปดนี่ปอนหนึ่งจุดเก้าสิบจุดเจ็ดนะ
คันนี้ ปีที่แล้ว ตอนนี้แจ่มยังหาไม่เจอแจ่ม
สิบจุดเจ็ดนะ
ว่ายน้ำอยู่นิดนึงแป๊บนึงดิ ทะเลกำลังเย็น
ไม่ว่ายออกไปไกลไปริมริมฝั่งก็พอจริงๆแล้วอ่ะ
เออ ตกปลาใหญ่ตกปลาใหญ่มันใจเย็นๆ
ตกอ๋อ โอเค สิบเอ็ดสอง
ก็ดูแม่ขับ
ก็หนึ่งสองล้นขนาดเต็มตีนไปเลยอ่ะคือคือเขายกคันเร่งไม่เป็นใช่ไหม เขายกคันเร่งเขายกคันเร่งไม่เป็นใช่ไหม
ตอนนี้เสียงแน่นเลย ตีนมันหนักตีนมันหนัก
เต็มตีนทั้งทางยกเป็นอยู่อย่างเดียวตอนเข้าเกียร์จะยกทำไมก็ไม่รู้ พอให้ยกตอนออกตัวแม่งไปยกตอนเข้าเกียร์แต่โธ่
ถ้าออกให้ได้
ไอตอนออกตัวให้ยกคันเร่งดันไปยกคันเร่งตอนเข้าเกียร์โธ่
ว่ามันเหลือไงเอออ่อยๆเดี๋ยวเขาเห็นเวลาก็จะตกใจ
<laughs> นี่เดี๋ยวรันนี้นะเดี๋ยวคอยดูนะแจมปล่อยแฮนด์
เห็นไหมนี่รุ่นนี่รุ่นซุปเปอร์คิงนะ
ซุปเปอร์คิงอ่ะ
ใช่รุ่นที่น้ำลายเยอะที่สุดในประเทศไทย
แล้วเมื่อกี้พื้นดื้อดื้อดื้อคืออะไรว่าวเกียร์
เป็นปกติของรถรุ่นนี้
กด sub
อะไรนะ
กด sub ให้กูด้วย
ที่มันไม่ดีเท่าเดิมอ่ะ
ที่มันไม่ดีเท่าเดิมเราต้องอธิบายก่อนว่า track แต่ละวันมันไม่เหมือนกันแต่เราอะขับเหมือนเดิมเครื่องยนต์อะไรเหมือนเดิมรถเหมือนเดิมเราขับ เหมือนเดิมออกตัวเหมือนเดิม ขึ้นอยู่กับ track ว่าวันนี้มันเหนียวหรือไม่ไม่เหนียวเราเดาไม่ได้เลยว่าวันไหนมันจะเหนียวถูกป่ะแต่เราขับทุกอย่างมันเหมือนเดิมยืนพี่ยืนฟังจากข้างนอกแล้วทุกอย่างเหมือนเดิมเราขับได้เหมือนเดิมอยู่แล้วเพียงแค่เรามาลองวันนี้ก่อนแข่งพรุ่งนี้คือ
ใช่
อยากรู้ว่า เราจะขับได้เหมือนเดิมไหมเพราะเราก็ไม่เคยแข่งพรุ่งนี้ตื่นเต้นกว่านี้อีกเยอะอันนี้อันนี้น้องเบสนี่เป็นลูกศิษย์คนที่ยังหลักเดียวอยู่นะยังไม่ใช่หลักสิบยังไม่หลักสองตัวนะยังหลักตัวเดียวอยู่นะ
พี่มือยังสั่นอยู่เลย
ตื่นเต้นไม่มีอะไร
เมื่อกี้เนี่ยผมคาใจที่สุดเลยรู้ป่ะถ้าสามเข้าที่เหลือผมสบายใจแล้วเมื่อกี้รับโทรศัพท์ลูกค้านะฮัลโหลเอาชอบบูธอะไรเงี้ย
เฮ้ย
จริงเกียร์สามเข้าผมแบบโอ้โหตีนเอาตีนมาไก่หน้าผากเลยเมื่อกี้เนี่ย
ดูนี่กล้องดูนะเหงื่อมันยังแตกเลยมันยังหายเจลเลยอยู่เลย
เอาแดกยังไม่เหงื่อท่วมตรงนี้เลย ที่ผมอยากแบบ
แม่งเบรกด้วย
ที่ผมทำอยากทำให้มันดีเพราะอะไรรู้ป่ะผมไม่อยากให้มันเสียชื่อพี่ ไง
ไม่เป็นไรกูเสียไปเยอะ
เดี๋ยวว่าผมแล้ว
อย่าให้มันเสียที่มึงอีกอันนึงก็แล้วกัน
ไอพี่ผมมีคำคมเวลาโดนแดก
อืม
แม่แม่ขับรถเร็ว ก็บอกเขาว่าแม่แม่ขับรถเร็วก็เลยก็เลยโดนแดก
ก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
ใช่
ไปเอาทำสลิปเดียวไป
ไปเอาทางสนิทกันครับผมใจ
หกสิบฟุต สองจุดสาม นี่คือสิ่งที่เราต้องแก้
อันนี้คือปัญหา
ไม่ใช่เราต้องแก้ที่เรานะ ต้องแก้ที่ track คือบางวันอ่ะเราจะบอกไม่ได้เลยว่า track มันลื่นไม่ลื่น
ผมก็อาจจะไม่ได้ผิดในวันที่แท็กเหนียว
ใช่
อ๋อ
สองร้อยเมตรวิ่ง แปดจุดหก
ความเร็วกลาง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด สามร้อยเมตรไม่บอก error นี่เวลาปลายเส้น สี่ร้อยสอง เมตร สิบสอง แปด หก หนึ่ง ความเร็วท้าย หนึ่งร้อยเก้าสิบ
ผมจำได้ว่ารถคันนี้เคยความเร็วท้ายอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่เพราะว่าน่าจะเกียร์สองปีนาน
ใช่
แม่งก็เลยความเร็วท้ายเดิน
สิ่งที่เราต้องแก้คือนี่ถ้าเราทดตรงนี้ออกไป เป็นสองศูนย์หรือสองหนึ่งที่เราเคยออกได้ตรงนี้ก็จะวิ่ง สิบสอง ห้า ทันที
เวลาเดิม
ใช่
ขอสาธุพรุ่งนี้ไม่ได้
อยู่ที่ track
อยู่ที่แท็กใช่ไหม
ใช่อยู่ที่ track ไม่ต้องเราไม่ต้องแก้อะไรเราขับท่าเดิมเราแค่ burn ยางเสร็จแล้วเราเช็คหนึ่งทีเอียกแต่ห้ามเกินเส้น
เช็ดแบบเมื่อกี้ได้ไหมพี่
ข้อ ข้อตกลงของเราคือ ห้ามเกินเส้น burn ยังไงก็ได้ห้ามเกินเส้นเพราะถ้าเกิดคุณ burn เกินเส้นน่ะคุณถอยมา คุณจะเหยียบน้ำล้อหลังของคุณแล้วที่คุณ burn มามันก็จะหายไปเลยไม่ใช่ว่าหายแค่ศูนย์นะคือคุณ จะติดลบเลยคือคุณถอยหลังมาเหยียบน้ำก็คือแย่กว่ายางแห้งเพราะยางล้อหน้ามันเปียกน้ำด้วย
ต่อให้ต่อให้อุณหภูมิได้ก็ลื่นแล้ว
ลื่นหนักกว่าเดิมอีก ไม่มีผล
รอลุ้นพรุ่งนี้ครับ
รอดูพรุ่งนี้ดีกว่า
พรุ่งนี้พี่ขับรุ่นเดียวกับผมปะมีปะ
ไม่มียืนดูมึงได้เต็มที่ แต่ถ้าเกิดขับรุ่นเดียวกันมึงพร้อมที่จะแดกมึงแน่นอน
โอ้ผมตัดสายเบรกพี่อะถ้าพี่ชนะผมผมพี่ก็หมดเลย
รอดูพรุ่งนี้ว่าน้องมันจะทำได้หรือเปล่าเข้ารอบหรือเปล่าเวลาเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงรอเชียร์น้องมันด้วยแล้วกัน เป็นกำลังใจให้น้องมันด้วยกันนะน้องมันแข่งครั้งแรกทุกคนย่อมตื่นเต้นปกติอยู่แล้ว
อ่าโอเคฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมกับช่องพี่ปอนด้วยนะครับวันนี้ก็ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้รอติดตาม อี พี ต่อไปว่าจะเป็นยังไงว่าผมจะเข้าผ่าน qualify ไหมแล้วจะไป battle สู้เขาได้ไหมเพราะว่าผมไม่เคยออกไฟนะครับมีอะไรพูดไหมครับ
มึงพูดหมดแล้วให้กูพูดอะไรวะ
ไอ้เหี้ย เหยียบตีน
เหยียบตีนอีกแค่อยากจะฝากเชียร์น้องมันหน่อยน้องมันแข่งครั้งแรกฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยคนแข่งครั้งแรกอ่ะ มันย่อมมีผิดพลาดกันได้เสมอแต่ทุกอย่างอ่ะมันเริ่มใหม่ได้ถ้าเราพยายามฝากไว้ด้วย
เย็นทุก โคตรเท่เลยว่ะพี่นึกว่าจอห์นวิก